สาธยายมาพูดออกจากปากของเรา จิตใส่ใจตามเกิดความเห็นด้วยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นตาม ไม่มีตรงไหนแจ้งได้สิ่งที่เราสาธยายไป แล้วก็มาฟังธรรม ความเห็นมารับรู้รับเห็นด้วยกัน อย่ามอบให้แต่ มีอยู่ในตำรับตำรา เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ เรามีแนวร่วม ที่จะรู้เห็น รับผิดชอบ กับสิ่งที่เราได้สาธยายไป แล้วก็มาเห็น จริงๆจังๆกับตัวเราด้วยเห็นต่อหน้าต่อตาเราอยู่ ไม่ใช่เป็นอดีตที่ยาวนานมาถึง สองพัน กว่าปี มันเป็นเดี๋ยวนี้กับชีวิตเราเดี๋ยวนี้ เรามาเจริญสติ มีสติ คือความรู้สึกความระลึกได้ สติเดี๋ยวนี้อยู่กับเราเดี๋ยวนี้ก็คืออยู่กับพระพุทธเจ้า อันเดียวกัน อยู่ใกล้กันนิดเดียว ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้าคือผู้นั้นเห็นธรรม ต้องมีอย่างนี้ ไอ้ใช่จะไป กราบไปไหว้ พระพุทธเจ้า สมัยโน้น หรือทุกวันนี้ก็ไปกราบไปไหว้ อะไรต่างๆสังเวชนียสถาน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ มอบให้องค์นั่นเป็นพระอริยะมอบให้หลวงพ่อองค์นี้เป็นสุปฏิปันโน ไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่องของเราทุกชีวิตเราสวดว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมคือผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทคือน่วงเนื่องกัน ที่มันเกิดอยู่ในเรา พอสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ไม่มี สิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี นี่คือของจริงคือธรรม มันอยู่ที่กายที่ใจของเรา เมื่อเรามีสติมาดู มันก็ฉายให้เราอยู่ เมื่อรับรู้ การแสดงของเราให้มันเห็นชัดเจน กายนี่ก็เราก็เป็นสุขเป็นทุกข์ เพราะกาย กายของเรานี่กับกายพระพุทธเจ้าก็คืออันเดียวกัน จะเป็นใครที่ไหนอยู่โลกไหนๆก็คือกาย โลกคือหมู่สัตว์ ความชราแก่เฒ่ายังเข้ามายั่งยืนเหมือนกันทุกชีวิต เป็นสุขเป็นทุกข์ก็เหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าเอากายมาเป็นสิ่งละความชั่วมาเป็นสิ่งทำความดี มาเป็นสิ่งบรรลุธรรม แต่มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายเอากายมาเป็นสุขเป็นทุกข์ มาทำชั่วมาทำ สร้างให้เกิดปัญหาแก่ตัวเองและคนอื่นสิ่งอื่นวัตถุอื่น มันก็จะต่างกันนะ จึงมาเห็นว่ากายสว่ากาย เห็นคล้อยตามพระพุทธเจ้าดู ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันเป็นกายซื่อๆ มันร้อนก็มันร้อนซื่อๆของเขามันปวดก็มันปวดซื่อๆ มันมีอะไรแสดงออกทางกายมากมายมันเป็นของซื่อๆของธรรมชาติเป็นอาการของเขา แต่เราไปฉวยออกมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นชอบเป็นไม่ชอบเป็นตัวเป็นตน ขัดแย้งตัวเองขัดแย้งคนอื่นเราขัดแย้งตัวเรา เอาตัวเรามาเป็นสุขเป็นทุกข์ มันไม่ใช่แบบพระพุทธเจ้ามันก็ไปคนละทาง เราจึงมาเห็นเรารู้ผ่านตาเราอยู่เสมอตาคือความรู้สึกเนี่ย มันเป็นหน้าโลก มันเหมือนตาเนื้อ ตาเนื้อมันไปทางเดียวเหมือนแสงไฟฉาย แต่ตาภายในคือสติเนี่ยมันเป็นหน้าโลก มาทางไหนก็รู้ ไปทางไม่มีรูปก็รู้ อย่างเวทนาเนี่ยมันเป็น สุขเป็นทุกข์ที่ไม่มีรูป มันเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะ ไปหลงผิดเป็นตัวเป็นตนกับเวทนาว่าสุขว่าทุกข์คือเรา มันไม่ใช่รูปแม้แต่ความคิดเฉยๆก็มาเป็นสุขเป็นทุกข์ หลายชีวิตที่เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะความคิด เป็นบัญญัติเป็นสมมุติขึ้นมา ในความสุขความทุกข์ก็มีอะไรที่เป็นควรการหลายอย่างความชอบ อุปทาน ความหลง นิสัยอุปนิสัยจริตต่างๆเข้าไปร่วม กลายเป็นภพเป็นชาติไป มันยากขนาดนั้นก็ยังพากันเดินไปกับลักษณะเช่นนั้นในชีวิตเราลกหลงหลัง ถ้ามันรู้ซื่อๆจากว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไร หลวงพ่อเทียน เปรียบเทียบเหมือนกับปลิงกัดเรา เรามือไปดึงออกมันไม่ออกดึงปากหนึ่งมันดิดติดอีกปากหนึ่ง ดึงปากหนึ่งมันก็ติดอีกปากหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยคำว่าปลิงเนี่ยอยู่ในน้ำ ถ้าใครลงน้ำก็เจอทันที ทำนาก็มีปลิง ปลิงกัดเวลาดำนาลุยน้ำ แต่ทุกวันนี้ไม่มีปลิงเพราะตำมกโซนเพราะ ปุ๋ยเคมี สารพิษต่างๆหมดไปอีกสักหน่อยชีวิตเราก็หมดไปเพราะ คนเรา ให้มันยุ่งยุ่งยากยากหลายอย่าง ถูกหลอกหลายหลายอย่าง ทางตาก็หลอกทางหูก็หลอก ข่าวสารข้อมูลต่างๆสิ่งแวดล้อมที่มันให้ข้อมูลเราผิดผิดไป แต่ว่าข้อมูลที่จริงๆน่ะคือรู้ซื่อๆนี่เข้าไป เราเจริญสติคือความรู้ซื่อๆเข้าไปนะ หลวงพ่อเทียนเลยบอกว่า เอายาสูบใส่น้ำมันก๊าซบีบลงไปใส่ปากปลิง ไม่ต้องไปดึงมัน มันก็หลุดออกไปเลย อันตัวรู้ซื่อๆเนี่ยเหมือนกับ เอาออก อะไรที่มันเป็นสุขเป็นทุกข์ออกจากกายจากใจเรา เราไม่ต้องทำอะไร ไม่เหมือนกับการดึงปลิงออกจากกาย ไม่เหมือนไปสู้กับทุกข์ ว่าอยากได้สุข มันยาก เพียงแต่เห็นซื่อๆเข้าไปเลยมันก็มียาดีแหละ ยาหม้อใหญ่อยู่ในเราเอง เราไม่ค่อยใช้กัน ไปใช้อุปทานบ้างไปความเห็นบ้าง ไปเป็นนิสัยบ้างจริตนิสัยต่างๆสิ่งนี้เราชอบสิ่งนี้เราไม่ชอบสิ่งนี้ไม่ถูกใจเราสิ่งนี้ถูกใจเรา เอาใจมาเป็นที่ถูก ให้ความชอบใจไม่ใช่ความชอบธรรม หลายชีวิตก็มีนิสัยต่างกันนะ ชอบไม่ชอบต่างกันความชอบของเรา อาจเป็นความไม่ชอบคนอื่น ความชอบของคนอื่นอาจจะไม่ชอบของเราความสุขของเราเป็นความทุกข์คนอื่นความทุกข์คนอื่นเป็นความสุขของเรา มีอยู่ มากในโลกเนี่ย เราจะมารับรู้รับเห็นในตัวเรานี้ มันได้คำตอบ ให้เอากายเอาใจมาเป็นเครื่องหลุดพ้น อย่าเอากายเอาใจมาเป็นเครื่องอุปทานยึดยึดจนใจขาดร้องไห้เสียใจ เขาบอกพระเจ้าบอกเราว่ามันก็เป็นเช่นนั้นความชราแก่เฒ่า นำเข้ามายั่งยืน ไม่มีใครป้องกันได้ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน มันก็ไหลไปของมัน นั่งอยู่นี่มันก็ไหลไป ไหลไป ไม่ยั่งยืนไม่อยู่อยู่คงที่เรียกว่ากาย หรือว่าไตรลักษณ์หรือว่าวัฏฏะ มีเยอะแยะเลย ที่เป็นคำสอน ที่เป็นการแสดงอยู่ในตัวเรา มีมากเหลือเกินเรามามีสติอันเดียวเห็นหมดทุกอย่าง เห็นอะไรที่มันแสดงออกก็รู้แล้วรู้ซื่อๆอย่าไปทำให้มันไม่ถูกต้องการเจริญสติเนี่ย ของง่ายมันเป็นของยากมันของเบาเป็นของหนัก เช่นไปสู้กับความคิด ไม่อยากให้มันคิดแล้วก็ยังคิดอยู่ทำไมยังคิด มันก็ยากไปมันไม่คิดซื่อแล้วมันไปบัญญัติสมมุติเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นชอบไม่ชอบเยอะแยะไปเลย เป็นตัวเป็นตนเป็นภพเป็นชาติ เขาแสดงออกอันใดก็มีเราร่วมไปกับเขา มีค่าไปกับเขา ไม่ใช่เวลานี้ที่มันแสดงต่อหน้าต่อตามันก็แสดงมาแล้วเป็นสี่สิบห้าสิบปีก็มี มันอะไรมันติดมันเปื้อนมาในกายในใจเรา มันก็แสดงออกไม่ใช่เป็นเฉพาะหน้า มันมีมา เราจึงมา รู้มันจะ ถ้ารู้นี่มันก็สิ้นเวรสิ้นกรรมไป เปลี่ยนจริตนิสัยได้หรือว่าขอนิสัยได้นิสัยจากพระพุทธเจ้าได้นิสัยจากตัวรู้ซื่อๆภาวะที่รู้ซื่อๆตัวเนี้ย มาช่วยกัน รู้เห็นดันนี้มาช่วยกันอย่าให้เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่ง อย่าไปมอบให้พระพุทธเจ้ามอบให้หลวงพ่อหลวงตาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ที่อื่นเลยเป็นเรื่องของเราแท้ๆสิ่งที่เราสาธยายสิ่งเราสวด อันคำสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราแม้แต่การตรัสรู้ นี่จะใกล้ถึงมาถึงแล้ววันวิสาขบูชาไม่ก็เป็นเรื่องของเรา ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของเราแท้ๆไม่ใช่เรื่องของส่วนตัว เป็นเรื่องของส่วนรวม ทุกคนทุกชีวิต แล้วก็ไม่ต้องไปเข้าในผ่านในร่วมมหาวิทยาลัยที่ใดมาอยู่กับตัวเราเนี่ยมารู้มาศึกษา พวกเราที่นี่จะเป็นเพื่อนเป็นมิตร ได้จริงๆอ่ะ มารู้ซื่อๆเนี่ย ไม่ให้ค่าอะไร มันจะมีค่าอะไรในชีวิตเรานะ ความรักก็มีค่าความชังก็มีค่าความสุขก็มีค่าความทุกข์มีค่า ความผิดก็มีค่าความถูกมีค่าความหลงมีค่าความไม่หลงก็มีค่า มันก็เลย แสดง เวทีของกายของใจเรามันไปยึดเอาไปแสดงในค่าต่างๆแสดงในความหลงแสดงในความรู้แสดงในความสุขแสดงในความทุกข์ ให้เขามาแสดง หัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจ ของรักกลายเป็นของชังก็ได้ของชังกลายเป็นของรักก็ได้ ความชอบกลายเป็นความไม่ชอบ ความไม่ชอบกลายเป็นความชอบความพอใจความเสียใจความไม่พอใจ มันก็เป็นอุปทานเป็นภพเป็นชาติจึงมารู้ซื่อๆโดยมีสติ เอาฐานไว้ตั้งฐานไว้ตั้งฐานคือภาวะรู้เอากายมาจุ่มมาต่อกับความรู้อันนี้ไม่ใช่คิดเหตุผลเหตุผลไม่ใช่สัจธรรมเอามาต่อจริงๆให้มันเคยชินกับความรู้ซื่อๆ เดี๋ยวนี้มันไม่รู้ซื่อๆมันมีค่าอะไรทุกอย่าง เอ้าผิดแล้วเออ นี่ถูกแล้วมันน่าจะผิดมันน่าจะถูกมันน่าจะรู้มันทำไมยังหลงทำไมยังหลงไม่ใช่แบบนั้น การเจริญสติความหลงก็ซื่อๆความรู้ซื่อๆนี่ไป มันจะง่ายๆไปอย่างนี้การปฏิบัติธรรม ไม่มีใครแสดงให้เราดอกนอกจากเราเอง การบรรลุธรรมก็เป็นบรรลุธรรมเรื่องนี้ ไม่ใช่ใครให้เรา บรรลุธรรมคือพ้นไปจากภาวะ ที่มันเคยเป็นเคยมี นั่นไม่มีค่าสำหรับเราความทุกข์ก็ไม่มีค่าความสุขไม่มีค่ามันพ้นไปจากความสุขความทุกข์มันก็ไม่มีค่าเลย แต่ก่อนนี้มันมีค่า มันห่อผิวเราไปหาความสุข มันห่อผิวเราไปหนีทุกข์ หาความสุขความทุกข์ตามไปหาความทุกข์ความสุขก็ มีบางที เช่นทุกข์ใจหาทางออกโดดน้ำตายกินยาตาย มันไม่ใช่ ในความทุกข์ก็มีความไม่ทุกข์ ในความเจ็บก็มีความไม่เจ็บในความแก่ก็มีความไม่แก่ในความตายก็มีความไม่ตาย ไม่ต้องไปหนีมัน อย่างนี้มันยากไหม จะต้องให้ใครมาช่วยเรา เรื่องที่เราไปคนเดียว ไม่มีบุคคลที่สอง วานนี้ก็ไปเอาศพคนแก่โอ้ญาติพี่น้องลูกหลานร้องห่มร้องไห้เสียใจเป็นทุกข์ พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจเป็นทุกข์มาเอามาเป็นทุกข์ เราร้องไห้เราเสียใจมันได้อะไร ความรักก็เป็นทุกข์ความชังก็เป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์เพราะคนดีเราเป็นทุกข์เพราะคนชั่วอย่างเมื่อไม่นานมานี้ มีสุภาพสตรีสองคน มาหาหลวงตาที่นี่ คนหนึ่งก็เป็นทุกข์เพราะสามีตายไปอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ ก็ร้องไห้เศร้าหมอง ก็มีเพื่อน พามา แล้วก็ว่าไม่ทุกข์ไม่ได้ สามีของหนูเป็นคนดีมีแต่ความดีของเขาอยู่ในหัวใจของหนู วางไม่ได้หรอก เพราะสามีของหนูเป็นคนดีมาก รักลูกรักเมียประกอบการงานอาชีพข้าราชการ เป็นหมอ เธอเป็นพยาบาล แล้วก็พูดให้ฟัง พอเข้าใจพอมีความเห็นได้ หน้าตาก็ ไม่เศร้าหมองยิ้มได้เป็นบางโอกาส ไม่อีกกี่วันก็พาเพื่อนมาอีกหาหลวงตา สุภาพสตรีคนนั้น เพื่อนที่มาก็ สามีทิ้งไปมีหญิงอื่นก็ทุกข์มา สามีเป็นคนดีก็ทุกข์สามีเป็นคนไม่ดีก็ทุกข์เหมือนกันตัวทุกข์คือเดียวกัน แล้วแต่ใครจะสมมุติเอา ทำไมจึงหนีไป อุตส่าห์ลงเรี่ยวลงแรงตั้งหลักตั้งฐานตั้งบริษัทมาร่วมกัน แล้วทิ้งไปมีหญิงอื่น แล้วก็มาเป็นทุกข์คิดอยากจะฆ่าตัวตาย เพราะสามีหนีไปมีคนอื่น ก็ทุกข์เหมือนกัน มันก็เป็นทุกข์เอ้าสามีคนดีก็ทุกข์นะหาเธอคนเนี้ยสามีเป็นคนดีก็ทุกข์เธอนี่สามีคนไม่ดีก็ทุกข์คือแท้มันคือทุกข์ มันไม่ใช่ เราก็มารู้จะเออเนี่ยเป็นเช่นนี้เอง เอาชีวิตไปห้อยไปแขวนไว้กับสิ่งอื่น ถ้าสิ่งอื่นที่มันทำให้เราได้เป็นของเรา เอาอันอื่นมายึดครองมันก็เป็นทุกข์แล้ว อย่าเอาชีวิตไปห้อยไปแขวนไว้กับสิ่งอื่น บางทีเอาไปแขวนไว้กับอันใดที่มันผุพังอันใดที่มันหักง่ายๆบางอย่างที่เราไปแขวนไว้มันไม่ใช่เรามันคนอื่นอันอื่นไป มันก็พลาดได้แล้วก็หอกเก็บปวดชีวิตเราต้องเป็นตัวของเราเองไม่ใช่ไปห้อยไปแขวนไว้ ในโลกนี้ชีวิตของคนเนี่ยเป็นทุกข์เพราะเรื่องนี้กันเยอะเพราะเอาไปห้อยไปแขวนไว้ แต่ความผิดความพลาดของตัวเองก็มีมากมาย แล้วไปอาศัยคนอื่นให้เหมือนเราไปเกณฑ์เขาให้เหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้ก็เป็นทุกข์ก็พอที่จะเข้าใจพากันยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วยกันเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปถึงตรงนั้นแล้ว มันไม่ไม่มีทางออก มันก็จนซะ เราจึงหาทางให้พบตั้งแต่เดี๋ยวนี้ อย่าเราให้ถึงวันนั้นวันเกิดเจ็บเจ็บตายจึงจะไปแก้ไขมันแก้ไม่ได้ มันก็มืดแปดด้าน มาเหยียบทางไว้มาเดินเอาไว้ให้มันลอยบ้างลอยสู่ ความหลุดพ้นคือความรู้ซื่อๆเอาไว้ เห็นอะไรก็เอาซื่อๆเนี่ยเอาไว้ ให้เป็นรอยสักหน่อย เดี๋ยวมันไม่มีรอยเลย เหมือนกับทางเดินจงกรมมีแต่ใบตองมีแต่ขยะ เมื่อเราเดินไปเดินมาก็กลายเป็นรอยได้ ขยะในหัวใจเรา สิ่งลุงลังพะลุงพลังในหัวใจเรา ในกายเราติดเหล้าติดบุหรี่ มันก็เห็นแต่รอยอันนี้ไม่มีรอยเลย นั่งสร้างจังหวะ มันก็บุหรี่ออกฉายมาเป็นรอยแห่งบุหรี่ เหล้าก็ฉายออกมา บางทีไปสอนคนเลิกสูบบุหรี่ มันก็ใช่ไม่ได้แล้วชีวิตหลวงตาเนี่ย นั่งสร้างจังหวะไปสอนเขาเป็นเพื่อนกันนะ นั่งสร้างจังหวะก็นั่งอยู่ สร้างจังหวะไปสร้างจังหวะมามือขั้วไป ขั้วมือเป่า ก็เดียวหันหน้าไปทางมือที่มันขั้วไป ก็เลยว่า รู้สึกไหมที่มือมันออกไปอย่างนั้น ไม่รู้มันทำไมยังไปนั้นนึกว่าจะไปขั้วเอาห่อบุหรี่มาสูบว่ามันหิว ก็แสดงไปทางกายมือขั้วไปหาบุหรี่มันเคยติดนิสัยมา เมื่อมันหิวก็เอาบุหรี่มาสูบไม่มีก็หา ทำงานอยู่ก็ต้องหนีจากงานไปหา บางทีไปจู้กู้เงินมายังได้ยินเคยได้ยินเลย ขึ้นรถไป ยืมเงินเพื่อนอ่ะยืมเงินสักสิบบาทนะ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ได้พอได้เงินมาสิบบาทไปซื้อบุหรี่เลย บาทออกบาทที่จ่ายครั้งแรกซื้อบุหรี่เลย เนี่ยมันไปอย่างนั้นมันก็ลอยมันไป ลอยแห่งความรักลอยแห่งความชังลอยแห่งความชอบลอยแห่งความไม่ชอบ มันใช่เราเรารับใช่มันมันก็เลยติดไป เราจึงกลับมาเวลามันคิดไปหลงไปกลับมารู้มันทันที เอาไปเขาก็เลิกได้ เขาใช่ไม่เป็นแต่ก่อนว่ามันตัวรู้ตัวหลงมันอยู่ตรงไหนกัน ตัวที่มันหลงมันก็มีตัวรู้อยู่ เราก็ยังใช่มันใช่ตัวรู้ทุกโอกาสเลยทุกกรณี นี่เป็นเป็นของใช้ได้นะที่เราทำเนี่ยมันเป็นอาการที่กระทำเป็นสิ่งที่ทำได้ปฏิบัติได้ ไม่ใช่เป็นของทำไม่ได้เลย พระธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ทำดีมันก็ดีทำชั่วมันก็ชั่ว ตัวหลงก็ได้หลงตัวรู้ก็ได้รู้ สันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาปฏิบัติได้ด้วยตนเอง อากาลิโกไม่มีการไม่มีเวลาให้ผลได้ไม่จำกัดการเลยตอนเช้าตอนเย็นตอนใดก็ได้ถ้ามันหลงก็รู้ทันที มันทุกข์ก็รู้ทันทีมันสุขก็รู้ทันทีรู้ซื่อๆเข้าไป เอหิปัจจิโกเอ้าชวนมาดูมาดูมาดูเรื่องนี้ลองดู มาดูมาดู โอปนยิโกน้อมเราเข้าไป ไปเป็นผู้รู้เห็นเห็นเห็นมัน ถ้าหลงที่ใดก็รู้ที่นั่นนะน้อมไปอย่าไปทำอะไรอื่นอย่าไปเอาเหตุเอาผล บางทีมันออกไปเอาเหตุเอาผลเอาตัวเองไปเป็นที่วัดเราชอบเราไม่ชอบยกมือจ้างจังหวะเราไม่ชอบ นั่งนิ่งๆอย่างนี้เราชอบเราชอบแบบนี้นิสัยเราชอบนี่เอ้านิสัยอะไร นิสัยอุปทาน เอามันรู้ซื่อๆเนี่ย เคลื่อนไหวก็รู้ได้ไม่เคลื่อนไหวก็รู้ได้นะนั่งอยู่เฉยก็รู้ได้ไม่ใช่ชอบไม่ชอบตามรูปแบบ เอาความรู้ซื่อๆเข้าไปทุกรูปแบบเลย นี่คือ น้อมมา ปัจจัตตังเวเป็นสิ่งที่ได้ด้วยตนเองเฉพาะตนเดี๋ยวนี้ปัจจัตตังคือเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ใช่ชั่วโมงหน้า ไม่ใช่วินาทีหน้าเป็นวินาทีนี้ทันทียกมือขึ้นก็รู้ทันที อะไรที่มันเคลื่อนไหวจากกายจากใจรู้ทันทีปัจจัตตัง เห็นต่อหน้าต่อตารู้ต่อหน้าต่อตาให้ความซื่อๆมันต่อหน้าต่อตาไม่ฆ่ามันเลย มันจะเก่งถึงกับว่าเอ้าก้อนเนื้อในตับอ่อนปวดท้องอย่างหนักมันก็รู้มันก็รู้ซื่อๆมันไม่มีตัวมีตนเป็นผู้ปวด มันซื่อๆมานานแล้วสี่สิบกว่าปี <laughs> มันซื่อๆมานานแล้ว มันมีค่าอะไรไหมปวดท้องก้อนเนื้อตับอ่อน หมอฉาย เอ็กซเรย์ที่จีมิเกียนน่ะก้อนเนื้อตับอ่อน แล้วหมอที่สำเร็จการผ่าตัดที่จุฬามายืนเข้าแถวเนี่ยหลวงพ่อผมเป็นแพทย์ผ่าตัดจบรุ่นเดียวกัน พวกผมเตรียมพร้อมก็จะต้องผ่าตัดเขาเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ดูก็เห็นก้อนเนื้อเขาชี้บอกมันอยู่ในตับอ่อน อ๋อก็รู้ซื่อๆนะ ไปสุขไปทุกข์เหรอ ตรวจไม่มีโรคดีใจตัวตรวจมีโรคเสียใจ บางทีพอหมอบอกก็เสียใจแล้วหมอก็เลยมียาของแพทย์ไม่ต้องบอกก็เลยไม่ซื่อๆซะเพราะถ้าผู้บอกผู้ถูกบอกก็ไม่มีตัวซื่อๆมันก็เป็นสุขเป็นทุกข์กลัวกลัวก็กล้ามันก็ ลงโทษตัวเราไป ถ้าเรามารู้ซื่อๆเอ้าจะเป็นไงก็รู้แล้ว ว่า โลกคือหมู่สัตว์เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นเกิดเจ็บเจ็บตาย ไม่ใช่เรา มันเกิดเฉยๆมันแก่เฉยๆมันเจ็บเฉยๆมันตายเฉยๆมันก็เป็นสัจธรรมของชีวิตของสรรพสัตว์เราไม่เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะเรื่องนี้เรามารู้ซื่อๆเข้าไปไม่ใช่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่แสดงถึงความเจ็บไม่ให้เราร่วมมัน ถ้าเราให้ค่ามันมากก็เป็นค่ามากเจ็บก็ตัวเราเจ็บแก่ก็ตัวเราแก่ตายก็คือเราตาย เมื่อวานก็ ร้องไห้เสียใจ คนอ่านประวัติก็ใส่อารมณ์เข้าไปคนฟังลูกเต้าหลานก็ค่อยตามเสียใจร้องไห้กัน หลายอย่างที่สร้างให้เกิดความร้อมน้อมไปหลงผิดเอ้ามันก็มีกำลังใจขึ้นมา เออพ่อเราตายแม่เราตายเรายังอยู่ เราต้องดำรงวงตระกูล เรายังไม่ตายชีวิตของเรามาจากพ่อจากแม่ ต้องมีกำลังเข้มแข็งบุกหน้าเลยไปทำความดีเลยไปละความชั่วเลยไป ก็เลยบอกว่าเออชีวิตของเรานี้ พวกเรามีพระสงฆ์องค์เจ้าที่น้องญาติโยมมาจากทุกทิศมาส่งถึงเชิงตะกอน พอจุดไฟเผาเขาก็กลับไปเหลือแต่อะไรจะพาไปคือบุญกับบาปถ้าคนทำมีบุญความรู้ซื่อๆบุญพาไปเป็นสุคติถ้ามีบาปไม่ซื่อๆก็บาปพาไปเป็นทุกขติ เป็นของส่วนตัวแล้วบัดเนี่ย สองคนพาไปคือ ก็ไม่รู้ซื่อๆความเป็นภพภพชาติก็พาไป ไม่ใช่ยังไม่ตายก็ไปแล้วนั่งอยู่นี่ก็ไปแล้วไปอะไรไปสุขไปทุกข์ไปชอบไปไม่ชอบ หลายภพหลายชาติเหลือเกินเกิดดับเกิดดับในกายในใจเราเนี่ย เราจึงมาให้มันสิ้นภพสิ้นชาติซะ กลัวไหมสิ้นภพสิ้นชาติคือสิ้นยังไงคือไม่มีค่าเป็นชีวิตล้วนล้วน ไม่ให้เป็นโทษต่อเราเองไม่เป็นโทษต่อคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นมันก็เป็นผลประโยชน์กระทบไปในทางที่ดีไป เดี๋ยวนี้เรากระทบตัวเองก็เป็นกระทบคนอื่น เราหลงก็ไปทำคนอื่นให้หลงเราทุกข์ก็เป็นทำคนอื่นให้ทุกข์ เราเป็นคนชั่วก็เป็นทำคนอื่นให้เป็นคนชั่ว เมื่อวานนี้คณะสิ่งแวดล้อมศิลปินทั้งหลาย นักเขียนเอามาเผยแพร่ภาพโลกให้คนได้รู้ว่าโลกมันมีปัญหาอะไร ความร้อนเพิ่มขึ้นเพราะเหตุใด ว่าฝนและสนทาแห้งแล้งหรือท่วมไปเพราะเหตุใด พวกศิลปินได้ก็มาสำรวจ สิ่งที่มัน พาให้เกิดความร้อนความแห้งแล้งมันเกิดจากอะไรไม่ใช่การพูดกันมาเขียนเป็นภาพ เดี๋ยวนี้ที่นี่ก็ ก็ทำกิจกรรมนั่งนี้ เราไม่เคยตัดต้นไม้สักต้น เราก็ลำบากเราไม่เคยเป็นคนชั่วเราก็ลำบากคนอื่นชั่วมาก แต่เราไม่ทำชั่วคนเดียวมันไม่เพียงพอ จึงมาช่วยกัน พระพุทธเจ้าว่าพระเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง แล้วสอนคนอื่นให้รู้ตาม ถ้าไม่สอนก็เป็นปัจเจกพุทธศูนย์เป่าไปเลยมีมากมายปัจเจกพุทธะ อันนี้พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทโธ สอนคนอื่นรู้ตามเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ ถ้าใครยังไม่สอนไม่บอกคนอื่นให้รู้ตามเรียกว่าพุทธะเฉยๆมีมากท่านเราจึงอดไม่ได้ต้องมาชวนกัน มาตั้งสถานที่ขึ้นมา พอมีสัปปายะมีเสนาสนะสัปปายะ เพื่อการนี้มีอาหารสัปปายะเพื่อการนี้มีบุคคลสัปปายะบุคลากรในวัดเพื่อการนี้ มีธรรมาสัปปายะ เพื่อให้คนมารู้เรื่องนี้ สัปปายะสี่อย่างนี้ คิดว่าเพียงพอต่อที่นี่ พอใช้ได้ หลวงพ่อก็นั่งพูดอยู่นี่ พระอาจารย์ท่านก็พาสอนพาทำ ไม่ใช่เราบอกทิ้งไปรับผิดชอบ อาจารย์ผู้พาเราทำก็เหมือนกับแม่ไก่กกไข่ ถ้าไม่กกมันไม่ออกลูกเหมือนตีเหล็กถ้าไม่ร้อนมันตีไม่ได้ ต้องเผาให้มันร้อนจึงตีได้ แม่ไก่ถ้าไม่กกไข่มันก็ไม่ออกลูก มันเน่าไปกรรมฐานแม่ไก่ ทำหน้าที่หลายลูกผู้ดูแลอธิการต่างๆเจ้าอธิการเสนาสนะเจ้าอธิการอาหารเจ้าอธิการคลัง เราก็มีคลัง มีสำนักงานมีของใช้จ่ายถ้าใครมาก็มารับที่นั่นไม่ต้องแจ้งใครไม่ต้องบอกใคร เป็นของเราบ้านเราที่ของเรา อยู่กี่วันกี่เดือนก็มา ไม่มีใครยุ่งยากเพราะเราเพราะหัวใจของเราเนี่ย ให้อยากให้เป็นอย่างนี้ในประเทศไทยในโลกก็แค่นี้แต่มันมีความคิดอย่างนี้ก็ยากยากจนจนอยู่เนี่ยแต่ว่าความคิดเนี่ยตั้งมาแล้วสี่สิบปีก็แค่นี้ก็พออยู่กันได้แล้วก็ไม่ชอบเลี่ยมยุริยับ ชอบว่าไปแล้วก็ ชอบธรรมดาธรรมดา อาจารย์ต้องก็มาทาสีดำๆก็นั่งอย่างนี้ไม่ปูพรมไม่ปูอะไร ผมผืนหนึ่งหลายหมื่นบาทไม่ต้องมาปูกระดานพื้น กระดานพื้นศอกดังนะห้าสิบสี่บาทมันดีกว่าพรม ถ้าพรมมันเป็นมลภาวะมีขี้ฝุ่นเมื่อมีพรมเราก็ต้องซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาอีกมีไฟฟ้าอีกอันนี้พวกเราก็พากันถูกัน พระท่านก็ถูกันพวกเราก็ถูกันก็สะอาด